ได้ยินเพลงเพราะๆไหมคะ <laughs> ริมแม่น้ำไทสุยค่ะ วิถีชีวิตคนไต้หวันนะคะ อันนี้ที่ไทเปค่ะ ตอนนี้น้ำแห้งนะคะ น้ำในแม่น้ำแห้งนี่เห็นดินเลย อันนี้เป็นช่องสะพาน ใครที่กลับบ้านแล้วก็มีแสงไฟในบ้านนะคะ บ้านเขาส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคอนโดเป็นอพาร์ตเมนต์กันล่ะค่ะ มีสะพานข้ามมาให้เห็นสวยๆ มีแพนะคะ ท่าเรือค่ะ สวยมาก ประเทศเขาก็สวยนะคะ ประเทศเราก็สวย ทุกประเทศค่ะมีจุดเด่นจุดด้อย ที่นี่เขาจะอนุรักษ์มากเลยนะคะ เราจะเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆ เป็นไทรเป็นอะไรเยอะแยะเลยค่ะ
เต็มสุย เต็มซุย เต็มซุยเต็มสุยนะครับ เมือง ไทเปนะครับ สุยสุยที่ เย็นปิงนะครับสวนสาธารณะเย็นปิง ที่มี ก็
มีบูธขายของนะคะ เบียร์เย็นๆนะคะ นักเก็ต พวกเฟรนช์ฟราย กับข้าวอะไรมีหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำสาธารณะที่เขามีไว้บริการนะคะ ดีจังเลยที่นี่ไม่เสียตังค์อ่ะ เนาะ ห้องน้ำนะ เขาจะโชว์เป็นคือ คนนั่งรถแบบคนพิการนะ ผู้หญิงผู้ชายน่ารักไหม ฟรีนะคะ เมื่อกี้เข้าไป เฮ้ย เสียงมันเหมือนมันถูกชนอะ ตึงตึงตึง แต่พอออกมาแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยอะนะ ที่นี่ไต้หวันนะคะ มีตู้น้ำกดเหมือนบ้านเรานะคะ สะดวกสบายค่ะ ขอให้มีตังค์อย่างเดียวแหละ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน บรรยากาศที่ไทเปไต้หวันค่ะ